อืม
คือไปเรียนมปลายเนี่ยตั้งแต่เทอมแรกเราแอบไปสอบเทียบ
อืม
ไม่ให้ใครรู้แล้วเก็บหน่วยกิตให้หมดเลย
โห
แล้วก็จบเลย
โอ้ ใช้เวลาเท่าไหร่
แล้วก็ได้วุฒิม หก รอเลย
ใช้เวลาเท่าไหร่ที่ว่าไปสอบเทียบเก็บหน่วยกิตทั้งหมดเนี่ย
นะฮะ จำไม่ได้ว่าหนึ่งเทอมหรือหนึ่งปีอะแต่ไม่เกินหนึ่งปีอะ
เร็วมากอ่ะ
ไม่สมัยนั้นเขาไม่จำกัดเวลาด้วยไงเพราะว่าสมัยนั้นมันจะเป็นยุคที่แบบว่าคนสอบเทียบม
อืม
สี่ แล้วไปเอ็นทรานซ์ได้เลยอ่ะ
อืมอันนี้คือยุค
เออ
ของคุณเอก่อนหน้ายุคมานามานาเลยไม่ค่อยรู้เรื่องระบบนี้เท่าไหร่
เออมันมันเป็นช่วงยุคท้ายๆละสุดท้ายละน่าจะน่าจะสุดท้ายหรือเกือบสุดท้ายที่ว่าที่ว่าสมัยนั้นคนที่แบบว่าเก่งๆสอบเข้าเอ่อสอบเทียบม
อืม อืม อืม
สี่ ปุ๊บถ้าเขาอยากร่นเวลาใช่ไหม
อ่า
สอบเทียบม สี่ ปุ๊บโดดเข้าไปเอนทรานซ์ได้เลย
เออ
ซึ่งกลายเป็นว่าช่วงนั้นนะมีเด็กปีหนึ่งของมหาลัยอายุน้อยๆเพียบจนตอนหลังรู้สึกเขาไม่โอเคแล้วเขาไม่ให้ละ
อืม
เขาจำกัดเวลาแต่น่าจะทันเป็นรุ่นสุดท้ายหรือเกือบสุดท้ายนี่แหละ
อ๋อ อืม อืม
เออก็แอบไปสอบเทียบแล้วก็เก็บม หก
อืม
รอ ส่วนที่ไปเรียนตามที่เขาบอกอ่ะ ก็ไปเรียนแต่ว่าไปบันเทิงเต็มที่เลยไปจับกลุ่มกับเพื่อนโอ้โหแบบมันมากตามเคยตอนม
อ๋อ เออ เออ
สี่ เป็นอะไรที่แบบ ไปเจอเพื่อน ในกลุ่ม มีอยู่สองสามคน คนหนึ่งคือ
อืม
เก่งมากเก่งแบบ โอ้โหไม่รู้จะเรียก โคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยก็ได้อะคือเก่งจริงๆ
เออ อัจฉริยะจัด
แต่มัน เออแต่มันมาเรียนด้วยกันเนี่ยแบบหน้าตาวันแรกที่เจอกันเนี่ยหน้าตาไม่โอเคเลยนะ
อ่าฮะ
จนมาสนิทกันถึงรู้ว่า มันอยากเข้าโรงเรียนที่ได้ชื่อว่าเป็นมปลายอันดับหนึ่งของประเทศ
อ๋อ
แต่มันมั่นใจด้วยว่ามันได้แน่ๆแต่
อืม
วันสอบตื่นสาย
เอ้า
ไปสอบไม่ทัน
โธ
เออ เลยต้องเข้ามาเรียนที่นี่
อ๋อ
แล้วมันวางแผนชีวิตมันไว้อะ <coughs> ว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า หู
เออ แล้วเผอิญพอถึงวันที่มันถึงจุดที่มันจะต้องทำแล้วอ่ะ
อืม
ตื่นสาย
อันนี้
ไปสอบไม่ทัน
อย่าหาว่ามานางมเงยแต่อย่างนี้เรียกชะตาชีวิตหรือเปล่าคือเขาจะไม่ให้ไปเรียนที่นั่นน่ะ
ไม่รู้ เออเสร็จแล้วก็กลายเป็นมาเจอกันแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็จะเป็นการเรียนกลางแต่จะจะคุยเก่งหน่อยจะคุยเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมารวมกันตอนนั้นนะเพื่อนคนเก่ง คือมันก็จะกลายเป็นสามคนสามบุคลิกคือคนนึงก็เก่งจัดเลยแล้วก็ห้าวแล้วก็นักเลงด้วย
อืม อ๋อเหรอไม่ใช่เก่งติ๋มอ๋อสุดยอด
เออคือ เออไม่ไม่ใช่เก่งติ๋มไม่ใช่เก่งติ๋มเป็นรุ่นที่มานานเนี่ยแหละ
อืม อืม
เออ แล้วก็อีกคนนึงก็จะจะแบบว่ากลางๆเรียนกลางๆแต่ว่าจะคุยเยอะหน่อย
อื
จะชอบเขาเรียกว่าชอบทำตัวฉลาด
ม อื
อ่าแล้วก็จะมีผมเนี่ยที่แบบว่าออกมาเป็นแบบเหมือนไร้สาระฮาๆ
ม อ่า
แต่ว่าจำได้ว่าความตัวติดกันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเพื่อนคนเก่งจะพูดบ่อยมากว่ามึงอะเก่ง
อ๋อ
มึงอะหัวดีแต่มึงไม่เอา
อืม อื
อย่างตารางธาตุอย่างเงี้ยนั่งจำแป๊บเดียวอย่างเงี้ยจำได้หมดเลย
ม โห
เออในขณะที่แบบเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ที่คุยว่าเก่งเนี่ยก็นั่งท่องไปท่อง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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จำไม่ได้สักทีแต่เราอะมีความรู้สึกว่าพอพูดชื่อปุ๊บมันมันเหมือนเป็นกลอนอยู่ในหัวเลย
อืม อย่าว่ามากกระเทือนกระเทือนนี่ก็มาสายเคมี <laughs> ใช้เวลานานกว่าจะจำได้ทุกวันนี้เหรอลืมหมดแล้ว
ได้ เออ ก็ลืมเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นมันมันมีความรู้สึกว่าเราอ่ะ <coughs> เราไม่ได้อินกับมันแค่นั้นเอง
อื
แต่แค่เพื่อนทักแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันก็ไม่ใช่คนชมคนง่ายๆนะ
ม อื
ติดดูถูกคนอื่นด้วยซ้ำคือแบบออกแนวแนวนักเลงประมาณว่ามึงเก่งกว่ากูเหรออะไรอย่างเงี้ยื
ม อ ม
เออคือคือความที่ไม่กลัวใครอยู่แล้วมันก็พูดเต็มปากเต็มคำอะเวลาใครมามามาข่มมันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
เออแต่มันมาชมเราเว้ยทั้งๆที่เราเนี่ยไม่เอาไหนที่สุดเลยนะคือเกเรมากเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเราเข้ามาเล่นเพราะว่าเรามีวุฒิม
อืม อืม
หกรอแล้วอะ
เข้าใจ
เราอยู่เล่นๆเราเที่ยวตอนนั้นคือโดดเรียน
อืม
ไปนั่งเรือเล่นไปดูหนังไปเที่ยวไปอะไรแบบเล่นสนุกสนุกอะไรสารพัดอะ
อืม อืม
เออ ทุกอย่างเลยคือช่วงนั้นแบบมันมากอะไรที่อยากทำทำ
อืม
แล้วก็จนกระทั่งเทอมแรกผลการเรียนออกมาเนี่ยเกรดเฉลี่ย ศูนย์จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไม่ถึงหนึ่ง
สุดยอด
เออผู้ปกโรงเรียนลูกเรียกผู้ปกครองมาพบที่บ้านเครียดหนักเลยโอ้ยลูกกูกูก็ไม่ได้เก่งอะนะไม่ได้ฉลาดนะแต่โง่ขนาดนี้เลยเหรอวะถึงขนาดโดนเรียกผู้ปกครองมาพบอ่ะเขาจะให้ออกอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี่คือแผนปะเนี่ยที่ทำให้ดูเหมือนเรียนไม่เก่งอ๋อเหรอ
แผน แผน
โอ้สุดยอด
เป็นแผนเลยถึงบอกไงว่าอันนี้คือแบบแผนเลย
เออ
เป็นแผนที่เตรียมตัวมาเลยถึงบอกว่านี่คือความดื้อของตัวเองที่ขอบคุณตัวเองในวันนั้นเลยแล้วก็
เออ อืม
แล้วก็เขาก็ยังไม่ยอมนะ
อืม
คือขอร้องครูว่าให้ต่อเทอมสองให้ได้พอเทอมสองอ่ะดีขึ้นมาอีก
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง
<laughs> โอเคเออ
ตกหมดทุกวิชาวิชาหลักตกหมดอ่ะคือมีแค่ผ่านมีอะไรนะมีผออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พละยังได้หนึ่งอ่ะ
พละพละยังได้หนึ่งจริงๆไปไปเข้าวิชาพละแค่นั่งหายใจก็ได้ได้ได้เกรดแล้วป่ะ
พละยังได้หนึ่งอ่ะ ใช่ปกติไม่สามก็สี่ส่วนใหญ่เฉลี่ยต้องสี่อ่ะ
แบบว่าเอาแค่ไม่ตกอ่ะเออ เออ
อันนี้พละได้หนึ่งอะคือแบบฮาแบบฮามากคือกลายเป็นว่าพอเกรดออกมาเป็นแบบเนี้ยเราหัวเราะแต่คนอื่นไม่เข้าใจ
อืม อืม
เราหัวเราะเรามีความสุขมากเลยแล้วแบบสะใจอ่ะ
อืม
<coughs> ทุกวิชาตกหมดตกแบบตกไม่เหลือซากเลย
เออ
ทั้ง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 ที่บางวิชาอย่างเงี้ย คือเวลาโดนดูถูกหรือโดนอะไรบางทีอย่างเงี้ยก็จะปล่อยของทีหนึ่ง อย่างอย่าง
อืม
อย่างจำได้ว่า มีอะไรนะตอนนั้นสอบ ชีวะ
อืม
โดนเพื่อนดูถูกว่าโง่ๆอย่างมึงเนี่ย มึงไม่ต้องไปสอบหรอกมีค่าเท่ากัน
โอ้
ไปสอบเสร็จแล้วสมัยก่อนอ่ะมปลายเรียนหนักมากสอบทุกวันเลยอ่ะ
เออ
อีกวันหนึ่งสอบฮอปเลย
เออ
เพื่อนก็อ้าปากค้างแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
เอออะไรแล้วก็กลับมาตกเหมือนเดิม
อืม
แต่เป็นอยู่อย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนกับเรียนเอาฮาแล้วอะตอนนั้นอะนาทีนั้นคือมีความรู้สึกว่าเราเรียนเอาฮาแล้วอะ
อืม อืม
เออ เรียนเพื่อให้โดนไล่ออกพอเทอมสองคือไม่ต้องไปต่อรองอะ
อืม
โดนให้ออกเลย พอโดนให้ออกปุ๊บเนี่ยเข้าแผนละ เขาก็จะมองว่าเราเรียนมปลายไม่ได้ไม่รอด
อืม อ่า
แล้วสุดท้ายก็คือ ยอมให้เราเรียนปวช
อืม
อืมคราวนี้ปวชยิ่งบันเทิงใหญ่เลยเพราะว่าตอนเรียนปวชเนี่ยเอาจริงเลยนะ วิชาเรียนมันง่ายกว่าตอนม สี่ ปีเดียวซะอีก
อืม
ประมาณนั้นก็เลย มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทีแรกอะกะตั้งใจเรียนแหละแต่ว่าพอเราไปเห็นว่าเขาสอนอะไรอะ ทำไมมันง่ายจังวะ มีความรู้สึกว่าเทียบกับตอนเรียนม
อืม
สี่สายวิทย์อะมันง่ายจังวะ
ก็เอาจริงๆ
แล้วมันก็
มันก็เป็นอย่างนั้นนะ
อือฮึ
เอาแค่เอาแค่ในโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าเรียนคนละสายอะถ้าไม่ ถ้าไม่เทียบกับสายวิทย์อะนะหมายถึงว่าสายอื่นอะก็ก็ถือว่าต่างแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วอาชีวะนี่เป็นอะไรที่เขาว่าว่าไปคนละแนวอีกมันก็เลยยิ่งยิ่งต่างอืม
ก็นั่นแหละตอนนั้น ใช่ใช่เพราะว่าเขาต้องแบ่ง ส่วนเทียบเทียบเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งอ่ะที่ไปทางฝึกงานทำงานสายอาชีพ
อืม
ในส่วนของวิชาการอะไรพวกนี้อย่างพวกเกี่ยวกับฟิสิกส์คณิตศาสตร์พวกนี้มันเบามาก
อืม
มันมันเบามากๆเลยอ่ะสำหรับเราที่มันผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า
อืม
โอ้โหตอนเรียนปรับพื้นนี้ยังยากกว่านี้เลยอ่ะ
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกพอไปเห็นอย่างเงี้ย เตลิดเลยเรารู้สึกแล้วเรารู้แล้วว่าเฮ้ยปวชไม่ง่ายว่ะ
อืม
เที่ยวกระจุยเลยครับเนี่ยคราวนี้ทั้งเที่ยวทั้ง
อืม
คือกินเหล้งกินเหล้าเช้ามาเช็คชื่อเสร็จปุ๊บไปตีสนุกไปแบบโหสายบันเทิงเต็มกำลังอ่ะคือ
อืม <chuckles>
คือเราบันเทิงอะไรได้เราเอาหมดอ่ะ
เออ
แล้วก็คือไปเช็คชื่อเสร็จปุ๊บ กลับมาก่อนเวลา เอ่อเวลาส่งงาน
อืม
ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
แล้วมานั่งทำงานส่งแล้วก็ทันด้วย
โอ้โห
คะแนนดีด้วย
โอ้
จะทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็บันเทิงอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าสมัยเรียนปวชคือเหมือนกับเขาสั่งงานตอนเช้าเสร็จปุ๊บเขากำหนดเวลาแล้วว่าอ่ะตอนนี้ส่งช่วงบ่ายสามนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าเราก็ไปเที่ยวบันเทิงให้เต็มที่ บ่ายโมงบ่ายสองให้กลับมาทำ
อืม
เออแล้วก็ยังรับงานรับจ้างเพื่อนทำงานอีก
โอ้โห
คือ หาเงินตอนนั้นน่ะเริ่มหาเงินด้วยตัวเองแล้วเพราะว่า เพราะว่าเราเริ่มไปเที่ยวเริ่มไปอะไรแล้วแล้วเราไปขอที่บ้านไม่ได้ไง
เออ
เดี๋ยวมันผิดสังเกตเนี่ย
อืม
เออแล้วช่วงนั้นน่ะคือเป็นช่วงที่แบบว่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าเด็กติ่มๆแล้วกำลังพัฒนาตัวเองนะ
อืม
พอผ่านม สี่ ไปเจอไอ้เพื่อนแนว ไอ้เพื่อนสายโหดมาเนี่ยมันพัฒนา
อืม
skill หลายๆอย่างที่แบบว่าทั้งความกลางความห้าว
อืม
ความแบบว่าไม่ยอมคนความอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
มันได้เพื่อนมาเต็มๆตอนนั้นคือเพื่อนมีอิทธิพลมาก
อืม
แล้วพอเข้าปวชปุ๊บโอ้โหมันคราวนี้บอกเลยว่ามันมาก
อืม
คราวนี้กลายเป็นคนละคนกับสมัยเด็กเลย
อืมพ่อแม่เขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไหมว่าเราเป็นคนละคน
เปลี่ยนเลย ใช่ สังเกต แล้วเขาก็
อ่า
บอกว่าเราเสียคนไปแล้ว
เอ้า
เสียผู้เสียคนไปแล้วแล้วเขาก็เหมือนกับกึ่งกึ่งตัดหางแล้วอะคือประมาณว่าเขาไม่หวังอะไรแล้วไม่อยากหวังอะไรแล้วคือ
อื ม อืม
คือมันมันมันไม่เก่งอยู่แล้วแล้วมันยังเสียผู้เสียคนอีก
อืม
<coughs> อะไรประมาณเนี้ยก็คือเราก็ไม่แคร์แล้วไงตอนนั้นคือเราไม่แคร์ละ
อืม
เราไม่แคร์แล้วเพราะว่าคือ คือตอนนั้นจำได้ว่าเรียนแบบ เรียนเรียนโดดๆอ่ะก็มีสองจุดเก้าอ่ะ
อื
คือคือต้องเรียกว่าโดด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 เรียนดีกว่า
ม
คือ
อืม
คือเรียนเนี่ยน้อยมากอ่ะ
เออ
เออ ก็ก็เลยแบบว่าเราโอเคอะเพราะเรามีความรู้สึกว่าวุฒิม หกเราก็มารอแล้วอะเรามีเวลาแบบเสเพลได้เลยอะสามปีอะ
อืม อื ม
แล้วเราก็อยากจะเก็บตรงนี้ให้เต็มที่แล้วเราก็คิดในใจแล้วว่า เฮ้ยหลังจากตรงเนี้ยสามปีเนี้ยเราจะเริ่มทำอะไรบางอย่างจริงๆจังแล้วนะ
โอ้
คือทุกอย่างมันอยู่ใน ในความคิดอะว่า ถ้าเราไปทำงานอะเรารู้ว่าการทำงานเราจะมาเล่นอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่
อืม
คืออันเนี้ยต้องกลับไปขอบคุณอาจารย์พ่อเลยแหละ
อืม
อาจารย์คนแรกเลยที่สอนเราแบบเนี้ยคือ คือเหมือนคุณจะทำอะไรก็ได้อะ
อืม
แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำหลักๆคืออะไร
อืม
คือเหมือนเขาเขาเขามีวิธีการสอนเราให้เราแบบ แล้วเรากลายเป็นคนไม่แคร์ความหยุ่มหยิมซึ่งมันก็ไม่ไม่ใช่ข้อดีทุกทุกอย่างนะแต่ว่ามันกลายเป็น character ของเราอะว่า
อื ม
ว่าให้เรามาทำอะไรหยุ่มหยิมเรารู้ตัวเราแล้วว่าเราไม่ชอบ
อืม
ให้ไป ตอกบัตรทำงานอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้
อืม
คือมันเหมือนกับอาจารย์เขาวาง เขาเขาสอนเหมือนทำให้เราไม่ได้สอนให้เราเป็นแบบนี้นะแต่เขาสอนให้เรารู้จักตัวเราเอง
เออ
ว่าเราอ่ะจริงๆเราเป็นคนชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม อืม
เออการที่เขาปล่อยให้เราทำหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนกับ ให้เราเรียนรู้หลายๆอย่างแล้วเราค่อยๆตอบตัวเองว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบ
อ่าเข้าใจ
เออ
ถามหน่อยว่าแล้วได้ได้กลับไปเจอหรือได้พูดคุยกับอาจารย์คนนี้อีกไหมอ่ะ
เออเคยเคยคือคิดคิดถึงแกตลอดอะคิดคิดถึงแกแบบว่า
อืม
โอ้คิดถึงมากอะแล้วก็เคยที่ ช่วง ช่วงมต้นก็คือช่วงห่างๆกันไปก็คือยังแวะไปเยี่ยมเยียนบ้างอะไรบ้างแล้วก็มสี่แล้วก็ตอนช่วงทำงาน
อืม
ก็จะมีแวะไปหาแกแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าตอนนั้นแกก็ย้ายบ้านละแล้วก็มีครอบครัว
อ๋อ
มีภาระหน้าที่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็เลยแบบว่า
อ๋อ
เขาเรียกอะไรความสนิทความอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดลงอ่ะ
อืม
อืม
อืมแหมได้ยินก็ชื่นใจว่าสุดท้ายเขาก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะ
มันก็ห่างกันนะ ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเราเอาจริงๆนะมีความรู้สึกว่าเคยตอนนั้นเคยคิดเลยว่า ถ้าวันหนึ่งอาจารย์มีลูกอ่ะจะรักลูกอาจารย์เหมือนน้องชายแท้ๆน้องสาวแท้ๆเลย
อื ม
ตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆคือคิดเลยแบบว่า
อืม
หรือถ้าเราได้ดีหรือเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วเราได้เจอลูกอาจารย์เนี่ยเราจะรักเลยอ่ะ
อืม
จะรู้สึกเลยว่าเราต้องรักอ่ะเราแบบว่า
อืม ขนาดนั้น
เหมือนเหมือนเป็นน้องอ่ะเออมันรู้สึกอย่างนั้นเลยอืมเพราะว่าถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย
อืม
ก็จะไม่มีกบฏตอนมปลาย
มานาอยากจะพูดกับคุณเอว่าที่คุณเอเล่ามามานาเข้าใจจริงๆไม่ใช่เข้าใจเรื่องที่คุณเอเล่าแต่เข้าใจความรู้สึกเพราะว่า มานาเองก็มีคนในชีวิตที่เหมือนอาจารย์ของของคุณเอแต่พอดีว่าคนในชีวิตของมานาเป็น
อือฮึ
แต่แต้น <laughs> เป็นกระเทยค่ะ
อืม
เป็นเป็นกลุ่มกระเทยที่ทำให้เหมือนจุดประกายเลยว่าออกมาจาก
อือฮึ อือฮึ
กะลาของตัวเองได้แล้วประมาณเนี้ยเออเอาไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังถ้าถ้าคุณผู้ชมอยากฟังเม้นเม้นให้มานา
ใช่ คือ เออคือเขาจะเป็น
รู้หน่อยนะ
คือคือ เออเหมือนบอกหรือไม่ก็เดี๋ยวมีตรงไหนที่ต้องเพิ่มมานาก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิป มีไหมเห็นพูดทุกตอนเลย
เออ เออใช่
เห็นขายของทุกตอน เออ
วันนี้
นั่นแหละคือถึงบอกไงว่าขอบคุณตัวเองวันนั้นที่ดื้อ
อืม
เอาจริงๆนะขอบคุณที่ดื้อและขอบคุณอาจารย์คนนี้ที่เข้ามาในชีวิต ที่ที่เปิดประตูกุญแจดอกแรกให้เรา แล้วก็เริ่มขอบคุณความดื้อของตัวเองที่เฮ้ยพอเราดื้อปุ๊บ เราเราเริ่มมีกระบวนการดื้ออย่างอย่างอย่างที่บอกอะว่าเหมือนเป็นแผนการร้ายอะแต่สำหรับเราอะ
อืม อืม
เรามองว่ามันมันไม่ใช่แผนการร้ายหรอก
มันคือการวางแผนหาทางออกอืม
แต่เรารู้ว่าเราต้องทำแบบเนี้ย อืม คือมันเป็นทางออกของเราอะ
จะถ จะถามว่าเคยคิดไหมว่าถ้าถ้าวันนั้นไม่เจออาจารย์คนเนี้ยชีวิตจะออกเป็นแบบไหน
ก็เหมือนคลิปที่แล้วแหละคือเรา คง คงดูไม่จืดอะมันไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรจริงๆนะมันดูไม่จืดจริงๆเพราะว่าตรรกะทุกอย่างเราบิดเบี้ยวเราเข้ากับใครไม่ได้เรา
อืม อืม
มันเอาแค่จริงๆคือเด็กที่ไม่มีสังคมเนี่ย
อืม
ไม่มีเพื่อนเนี่ยแล้วก็รู้จัก
ไม่รู้จะทำตัวยังไงเออ
อยู่แค่ในกรอบว่าเรียน ทำงานรวยเรียนทำงานรวยเด็กที่โดนท่องมาแค่เนี้ย
อืม
มันนึกไม่ออกไงว่าเด็กคนที่ถูกถูกท่องมาแค่นี้ให้ทำอะไรที่วนเวียนอยู่กับเป้าหมายสามอย่างเนี่ย ถ้าถามว่าเด็กคนนั้นโตมาเป็นยังไงมันนึกไม่ออกจริงนะ
อืมแต่ที่แน่คือไม่สวยใช่ไหม
เออ
คงจบไม่สวย
<laughs>
อืม
ไม่ไม่น่าคือคือต่อให้สมมุติว่าได้ทั้งสามอย่างมา
อ่า
มันก็จะไปตรงกับคลิปล่าสุดมานาที่บอกว่ามีเงินแล้วมีความสุขไหมอ่ะ
เออ
มันก็ไม่ใช่ไง
อืม
อืม นั่นแหละ
จะ คำถามสุดท้ายว่าเรื่องเนี้ยจบหรือยังหรือถ้ายังมีต่อเราต้องไปต่อกันคลิปหน้า
เอ่อถ้าเอาส่วนนี้ก็ถือว่าจบแล้วล่ะ เพราะว่าเราเราอยากคุยให้ฟังแค่ว่าเออจุดที่เราเปลี่ยน มันอยู่ตรงไหน
อืม
มันได้จากอะไรแล้วก็ เออ อยากให้ความสำคัญ กับกับคนรอบข้าง ว่าเฮ้ยถ้าเราเจอคนที่เขามีปัญหาแบบเนี้ย เรารู้แล้วว่าเฮ้ยพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างเป็นนาร์ซิสซิสต์
อืม
ตัวเราหรือตัวคุณหรือใครๆถ้าเราเรียนรู้ เราพอจะรู้เราสามารถช่วยเขาได้นะ
อืม
เราสามารถยื่นมือไปช่วยเขาได้เลยนะคือ เป็นกำลังใจให้ เป็นทางออกให้เขา เป็นที่ระบายอะไรที่แบบว่าเขาอัดอั้นตันใจอ่ะ
อืม
คุณช่วยได้แล้วอ่ะแค่นั้นคุณก็ช่วยได้แล้วอ่ะคือคือเราอาจจะเข้าไปดึงกระชากออกมาจาก
อืม
จากจากตรงนั้นเลยคงไม่ได้แต่คุณก็ช่วยได้อ่ะ
อืม อย่างน้อยๆก็ทำให้เขาตระหนักว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรอยู่เนาะ
ใช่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  อย่างน้อยอ่าเขารู้ตัวก่อนแล้วอนาคตเขาจะแก้ไขยังไง ก็ต่างคนต่างวิธีแก้ละ
อืม ใช่เพราะถ้าวันนี้ยังไม่รู้ตัวมันจะมีวันหน้าที่เขาหาทางออกได้ยังไง
ต้อง
อืม
อือฮึ
มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับคุณผู้ชมไหมคะ
อ่ะ ก็ ไม่มีได้ไหม
โอเค จบแล้ว
พูดไปเยอะละ
โอเค โอเคขอบคุณคุณเอมากๆเลยมากแบบสุดๆเลยเพราะว่า มานาได้หลายๆอย่างจากที่ผู้ผู้คุยคุณเอแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คือฟังแล้วมีประโยชน์ได้ได้ข้อคิดหรือว่ามีกำลังใจด้วยเช่นกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณคุณเออีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องหัวข้อต่อไปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
โอเคได้
โอเค งั้นเราก็คงจะบอกลาคุณเอแล้วก็คุณผู้ชมไปเท่านี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าแน่นอน สวัสดีค่ะ